ขายฝันหรือทำได้จริงเจาะลึกโปรเจกต์ Mission 21 พาผีพุ่งสู่แชมป์ได้จริงหรือเปล่าครับ ติดตามกันกับขอบสนาม INSIDE ครับ คุณเชื่อหรือไม่ครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่กำลังมีสภาพทีมย่ำแย่ในเวลานี้เนี่ยตั้งเป้าจะก้าวสู่การเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกภายใน 3 ปีต่อจากนี้ นี่คือเรื่องจริงที่ถูกเปิดเผยจากเทเลกราฟครับเกี่ยวกับแผนงานของบอร์ดบริหารปีศาจแดงยุคอินีออสถึงการกลับไปสู่จุดสูงสุดในแดนผู้ดีอีกครั้ง ภายใต้โปรเจกต์ที่มีชื่อว่า Mission 21 ซึ่ง 21 ครับ มันแปลเป็นไทยคือ 21 21 ก็หมายถึงแชมป์พรีเมียร์ลีกสมัยที่ 21 ภายใน 3 ปีต่อจากนี้ คำถามคือทุกๆ สโมสรครับ ล้วนมีเป้าหมาย มีความฝัน มีโปรเจกต์ที่พวกเขาวางแผนเอาไว้ แต่ยูไนเต็ดจะไปถึงจุดนั้นได้จริงหรือไม่ ฉะนั้นครับ วันนี้มาดูกันว่าแท้จริงแล้ว Mission 21 คืออะไรกันแน่ แผนการของพวกเขาเนี่ยมันคืออะไร เป็นเพียงการขายฝันหรือมีแผนการที่จะทำให้พวกเขาเนี่ยประสบความสำเร็จได้จริงๆครับ ไปเริ่มกันเลยครับ กับประเด็นแรกครับภารกิจ Mission 21 เส้นทางคืนบัลลังก์พรีเมียร์ลีกครับย้อนกลับไปนะฮะปี 2013 เนี่ยคือปีสุดท้ายที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับได้ชูถ้วยแชมป์พรีเมียร์ลีกและนับจากนั้นครับโหปีศาจแดงก็ยังไม่สามารถกลับไปยืนในจุดเดิมได้อีกเลย ซึ่งเหล่าเรดอาร์มี่ครับได้แต่เฝ้ามองสโมสรต่างๆเนี่ยยกระดับเดินข้ามหัวพวกเขาไปในช่วงเวลาที่พวกเขาอ่อนแอ และก็ก้าวขึ้นไปสู่การคว้าแชมป์ครับไม่ว่าจะเป็นเลสเตอร์ซิตี้ที่เคยสร้างเซอร์ไพรส์ลิเวอร์พูลที่คว้าแชมป์ลีกสมัยที่ 19 ได้สำเร็จ แล้วก็ต่อยอดจนรักษาสถานะหัวตารางได้จนถึงทุกวันนี้ครับหรือแม้แต่คู่ปรับร่วมเมืองอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็เรียกได้ว่าชูถ้วยพรีเมียร์ลีกเนี่ยจนเบื่อไปแล้วฮะโอ้โหหลายปีต่อเนื่องเลยส่วนแมนยูไนเต็ดครับเข้าใกล้แชมป์สุดเนี่ยคือฤดูกาล 2020-2021 ครับที่ได้รองแชมป์แต่ตอนนั้นเนี่ยพวกเขาตามอันดับหนึ่งอย่างซิตี้เนี่ยถึง 12 แต้มครับซึ่งที่ผ่านมาฮะแฟนบอลปีศาจแดงจึงได้แต่เฝ้ารอว่าเมื่อไหร่ทีมรักของพวกเขาเนี่ยจะกลับมาทวงบัลลังก์แชมป์ได้อีกครั้ง จนกระทั่งครับยูไนเต็ดฮะได้ก้าวเข้าสู่ยุคสมัยของอินนีออสที่ดูแลโดยเซอร์จิมแรดคลิฟครับโดยมีรูเบนอโมริมเนี่ยเป็นกุนซือที่พวกเขาเลือกเข้ามาแทนที่เอริกเทนฮากและเป็นหนึ่งในตัวละครที่อยู่ภายใต้โปรเจกต์ใหม่ของอินนีออสครับแต่ตอนนี้นะครับดูเหมือนว่าเซอร์จิมและทีมงานของเขาเนี่ยจะไม่ได้มานั่งรอปาฏิหาริย์ครับเพราะพวกเขากำลังเดินเครื่องเต็มสูบกับโปรเจกต์ที่มีชื่อว่า Mission 21 ครับซึ่งมีเป้าหมายเดียวครับนั่นคือการนำถ้วยแชมป์ลีกสมัยที่ 21 กลับคืนสู่โอลด์แทรฟฟอร์ดอีกครั้ง ซึ่งโปรเจกต์นี้ครับถูกร่างแล้วก็คิดขึ้นโดยเซอร์เดฟเบลฟอร์ดครับซึ่งเขาเนี่ยเป็นมือขวาของเซอร์จิมและก็มีสถานะเป็นผู้อำนวยการด้านกีฬาของอินนีออสครับที่ต้องการขับเคลื่อนวัฒนธรรมใหม่ให้กับยูไนเต็ดที่ผ่านมาครับเซอร์เดฟเนี่ยขึ้นชื่อเรื่องของแนวคิดที่ว่าการพัฒนาในจุดเล็กๆน้อยๆมันจะส่งผลต่อความยิ่งใหญ่ ซึ่งเบลฟอร์ดครับคือคนที่เคยยกระดับวงการจักรยานของสหราชอาณาจักรครับจนกลายเป็นมหาอำนาจของโลก และตอนนี้เนี่ยเขากำลังพยายามนำความเชี่ยวชาญด้านนั้นมาปรับใช้กับแมนยูไนเต็ดโดย Mission 21 ครับเป็นส่วนหนึ่งของโครงการที่ใหญ่กว่านั้นที่มีชื่อว่า Project 150 ครับซึ่งเป็นแผนพัฒนาสโมสรที่เชื่อมโยงกับการฉลองครบรอบ 150 ปีของแมนยูไนเต็ดที่จะครบ 150 ปีในปี 2028 พอดีครับว่าง่ายฮะคือพวกเขาเนี่ยต้องการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกภายใน 3 ปีต่อจากนี้ โดยมี Mission 21 เป็นส่วนหนึ่งของโปรเจกต์ 150 ครับซึ่ง Mission 21 ครับคือภารกิจที่จะเริ่มปรับปรุงสิ่งเล็กๆ น้อยๆ ภายในสโมสรครับ เช่นในส่วนฟิตเนสโภชนาการ และก็ประสิทธิภาพนักเตะเพื่อยกระดับทีมให้กลับมาแข่งขันกับคู่แข่งระดับท็อปอีกครั้ง ซึ่งล่าสุดครับเซอร์เดฟได้คว้าตัวเจมอร์ตันมาเป็นผู้ช่วยของเขาครับที่จะคอยช่วยออกแบบโปรเจกต์ร่วมกัน ซึ่งมอร์ตันครับมีดีกรีเป็นศาสตราจารย์ด้านเมตาบอลิซึมจากมหาวิทยาลัยจอห์นมัวร์เมืองลิเวอร์พูลและเคยเป็นหัวหน้าฝ่ายโภชนาการและสมรรถนะทางภาพของทีมจักรยานของสกายครับเช่นเดียวกับการเคยทำงานเป็นนักโภชนาการให้กับลิเวอร์พูลด้วยครับและถ้าถามว่าเมตาบอลิซึมมันคืออะไร มันเกี่ยวข้องกับการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกด้วยเหรอ มันคืออะไรว่าเมตาบอลิซึมบึ้มบึ้มบึ้มอะไรของมันเนี่ย ซึ่งเราจะอธิบายง่ายๆครับ เมตาบอลิซึมเนี่ยคือกระบวนการทางชีวเคมีที่เกิดขึ้นในร่างกาย เพื่อเปลี่ยนอาหารที่เรากินเข้าไปให้กลายเป็นพลังงาน แล้วกลายเป็นสารที่จำเป็นต่อร่างกายครับ ซึ่งในวงการฟุตบอลครับนักเตะต้องมีเมตาบอลิซึมที่ดี เพื่อให้ร่างกายเนี่ยเผาผลาญพลังงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ วิทยาศาสตร์การกีฬาเข้ามาช่วยออกแบบโภชนาการและโปรแกรมฝึกซ้อมให้เหมาะสมกับแต่ละบุคคล และมอร์ตันครับคือผู้เชี่ยวชาญด้านนั้น หากอยากได้ทีมที่แข็งแกร่ง มันก็ต้องเริ่มจากร่างกายนักเตะเสียก่อนครับ นั่นคือการแก้ไขจุดเล็กๆ ที่จะนำไปสู่ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ตามความเชื่อของผู้บริหารอย่างเบลฟอร์ดครับ นอกจากนี้นะครับเซอร์เดฟยังดึงเอาแฮร์รี่มาร่าครับมาเป็นที่ปรึกษาของเขาด้วย โดยแฮร์รี่มาร่าครับมีดีกรีเป็นโค้ชกรีฑาชั้นนำของโลกครับเคยผ่านการ train นักกีฬาหลายคนจนก้าวไปสู่แชมป์ระดับสูงมากมายแล้วครับแถมเจ้าตัวครับยังเคยได้รับการเลือกให้เป็นโค้ชกรีฑาเบอร์หนึ่งของโลกประจำปีด้วย ซึ่งปัจจุบันครับแฮร์รี่มาร่าเนี่ยทำงานอยู่กับแมนยูไนเต็ดด้วยบทบาทที่ปรึกษา และมีหน้าที่ในการนำความรู้ด้านชีวกลศาสตร์ครับที่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนไหวของร่างกายมนุษย์ และสิ่งมีชีวิตครับโดยใช้หลักการของฟิสิกส์ วิศวกรรม และกายวิภาคศาสตร์เข้ามาวิเคราะห์ว่าเฮ้ยร่างกายเนี่ยมันเคลื่อนไหวยังไง ใช้แรงแบบไหนและจะพัฒนาให้มันดีขึ้นอย่างไร อย่างไรก็ตามครับอโมริมยืนยันว่าเขาเนี่ยไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการดึงบุคลากรเหล่านี้เข้ามาดูแลนักเตะที่อยู่ภายใต้การทำทีมของเขานั่นแสดงให้เห็นว่าเซอร์เดฟครับคือผู้ตัดสินใจทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับการดึงทีมงานเหล่านี้เข้ามา โดยโปรเจกต์ 150 ครับจะมีบุคลากรคนสำคัญของสโมสรเนี่ยเป็นผู้ดูแลอยู่ 3 รายหลักๆครับคือเซอร์เดฟเบลฟอร์ด โอมาเบราดา CEO ของสโมสร เจสันวิลค็อกประธานเทคนิค และก็คอเลตสลอตครับประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิบัติการ แต่เห็นได้ชัดว่าเซอร์เดฟครับเป็นหัวเรือใหญ่ของโครงการนี้ครับและเขาเนี่ยพยายามนำวิธีที่เขาเคยทำสำเร็จแล้วกับทีมจักรยานสกายเนี่ยมาปรับใช้กับแมนยูไนเต็ดครับนอกจากนี้ครับภายใต้โครงการใหญ่อย่างโปรเจกต์ 150 เนี่ยพวกเขายังนำโปรเจกต์ Mission 1 เฮ้ยมี Mission 21 มี Mission 1 ด้วยนะฮะ Mission 1 เนี่ยมันเป็นโปรเจกต์สำหรับการพัฒนาทีมหญิงของสโมสรครับซึ่งทีมหญิงของยูไนเต็ดครับกำลังเดินหน้าไล่ล่าความสำเร็จในศึก Women Super League เพราะก่อนหน้านี้หลายคนมองว่าอินีออสเนี่ยให้ความสำคัญกับทีมหญิงน้อยเกินไปสนใจแต่ทีมผู้ชาย Mission 1 เลยถูกเปิดตัวเพื่อมายุติเสียงวิจารณ์ในครั้งนี้ครับซึ่งพอมองดูภาพรวมนะฮะไม่ว่าจะเป็นโปรเจกต์ปลีกย่อยอย่าง Mission 21 หรือโปรเจกต์ 150 เนี่ยมันก็ดูแปลกๆครับว่าเฮ้ยเอาวิธีการของการสร้างทีมจักรยานมาปรับใช้ให้กับทีมฟุตบอลอย่างแมนยูไนเต็ดโดยมีเป้าหมายคือพรีเมียร์ลีกจักรยานฟุตบอลแชมป์พรีเมียร์ลีกมันจะเป็นไปได้จริงหรือเปล่าแน่นอนครับว่าเซอร์เดฟเนี่ยใช่ว่าวิธีการนี้คือทางออกที่ถูกต้องแล้วแท้จริงเนี่ยมันถูกต้องหรือไม่ครับเราจะไปวิเคราะห์ในข้อต่อไปครับว่ากว่าจะได้ผลลัพธ์แค่ Mission 21 ยังไม่พอ ที่ผ่านมาครับแมนยูไนเต็ดพยายามสร้างโปรเจกต์ต่างๆมาแล้วหลายครั้งแต่สุดท้ายมันก็พังไม่เป็นท่าซะส่วนใหญ่ครับยกตัวอย่างเช่นครับครั้งหนึ่งเนี่ยแมนยูเคยมีโปรเจกต์โหมีชื่อสวยหรูเลยเป็นโปรเจกต์ในการเฟ้นหาแบ็คขวาทั่วเกาะอังกฤษแล้วก็ทั่วยุโรปครับโดยมีเอ็ดวูดเวิร์ดเป็นหัวหน้าโปรเจกต์เขาภูมิใจกับโปรเจกต์นี้มากครับแล้วแผนงานนี้เนี่ยทำให้แมนยูมีข้อมูลของแบ็คขวาทั่วโลกราวๆ800 คนเพื่อจะคัดคนที่ดีที่สุดมาอยู่กับแมนยูไนเต็ดสุดท้ายครับ800 คนถูกเลือกมา1คนคนคนนั้นคือใครฮะ อารอนวันบิซาก้าครับโอ้โหหาข้อมูลมา800กว่าคนมึงเลือกมาเป็นอารอนวันบิซาก้ากูหรือจะเชื่อเลยนะฮะซึ่งแมนยูเต็ดครับใช้เงินมหาศาลในการกระชากตัวก่อนจะกลายเป็นดีลที่ล้มเหลวในที่สุดครับเฉพาะเรื่องของการวางโปรเจกต์ต่างๆเนี่ยมันคือสิ่งที่บอร์ดบริหารของทุกๆทีมเนี่ยสามารถทำได้ครับใครก็มีสิทธิ์คิดบางก็คิดใหญ่บางก็คิดแบบเจียมตัวแต่สุดท้ายมันขึ้นอยู่กับผลลัพธ์ต่างหากครับที่จะชี้วัดว่าโปรเจกต์ของคุณเนี่ยเป็นแค่เรื่องขายฝันหรือว่าเป็นเรื่องจริงกันแน่ซึ่งเราเชื่อว่าแผนงานของเซอร์เดฟครับนั่นคือสิ่งที่ถูกต้องในส่วนหนึ่งนะฮะโดยเฉพาะกับการเสริมสร้างร่างกายของนักเตะให้พร้อมเสียก่อนแน่นอนครับว่าถ้าร่างกายนักเตะดีเนี่ยทีมก็คงได้เปรียบต่อการลงแข่งด้วยคุณภาพครับแต่แค่ร่างกายอย่างเดียวมันไม่พอครับมันต้องมีการปรับปรุงเรื่องทัศนคติการเสริมทัพแล้วก็การ support ต่อผู้จัดการทีมคนปัจจุบันที่แม้แต่ตัวอโมริมเองก็ยังไม่รู้สึกว่าทีมชุดนี้พร้อมแล้วกับการเปลี่ยนไปเล่นระบบหลัง3ครับในจะเรื่องปัญหาการเงินที่กำลังติดขัดๆครับก็ยังทำให้เราไม่รู้ได้ว่าสถานการณ์ในช่วงซัมเมอร์นี้เนี่ยยูไนเต็ดจะเสริมทัพตามเป้าหมายของอโมริมได้มากแค่ไหนแต่ถ้าเรามองจากสิ่งที่เราเห็นมาตลอด 10 ปีที่ผ่านมานะครับสิ่งที่ยูไนเต็ดควรแก้ไขที่สุดเนี่ยมันมีอยู่ 3 อย่างที่แฟนๆเขา recommend มาฮะก็คืออย่างแรกครับรื้อวัฒนธรรมของสโมสรเปลี่ยนจากทีมที่ขาดความกระหายเนี่ยให้กลับมามี DNA ผู้ชนะอีกครั้งครับคือนักเตะเนี่ยต้องมีวินัยและก็โฟกัสมากขึ้นทีมต้องมีมาตรฐานที่สูงขึ้นทั้งในและนอกสนามครับไอ้เรื่องข่าวนอกสนามเนี่ยให้มันน้อยลงหน่อยแล้วก็ทุกส่วนของสโมสรครับต้องทำงานแบบมืออาชีพและมีเป้าหมายเดียวกันไม่ใช่ว่าเดินหน้าไปคนละทิศทางเหมือนหลายๆปีที่ผ่านมาครับอย่างที่2ครับคือบริหารทีมให้มีประสิทธิภาพสูงสุดลดความผิดพลาดในการซื้อตัวและสร้างทีมที่มีโครงสร้างแข็งแกร่งเพราะ12 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันมีไม่ถึง5ดีลด้วยซ้ำครับที่ยูไนเต็ดสามารถพูดได้เต็มปากว่าเฮ้ยนี่คือการเสริมทัพที่ถูกต้องครับนอกนั้นก็เหมือนเป็นการแบบว่าซื้อมาโยนเงิน ลงแม่น้ำเล่นๆอย่างนั้นครับฉะนั้นครับหลังจากนี้เนี่ยพวกเขาจำเป็นต้องใช้เงินอย่างคุ้มค่าที่สุดและสามารถมองถึงการต่อยอดในการสร้างกำไรในอนาคตได้ด้วยครับและอย่างสุดท้ายครับคือสิ่งที่เซอร์เดฟตั้งใจจะเปลี่ยนอยู่แล้วนั่นคือการใช้วิทยาศาสตร์การกีฬาช่วยพัฒนาแท็กติกและฟิตเนสของทีมซึ่งทั้งหมดนี้ครับถ้าทำได้ครบเนี่ยสิ่งที่คุณจะได้กลับมาก็คือศรัทธาในโอลด์แทรฟฟอร์ดครับซึ่งถือเป็นอีกปัจจัยสำคัญที่จะทำให้แมนยูไนเต็ดยกระดับขึ้นถ้ายังปล่อยให้แฟนบอลในสนามครับเหี่ยวเฉาโอลด์แทรฟฟอร์ดก็จะกลายเป็นแค่สนามหนึ่งที่ใครจะเข้ามาคว้า3แต้มไปจากพวกเขาก็ได้ครับแค่คุณปรับทั้งหมดนี้ฮะได้โดยไม่ต้องตั้งชื่อให้มันสวยหรูเท่านี้คุณก็จะได้รับการยอมรับและสามารถสร้างรอยยิ้มให้กับแฟนๆได้แล้วครับสุดท้ายนี้ครับความฝันที่ไร้แผนเนี่ยมันก็ไม่ต่างอะไรกับภาพลวงตานะครับท้ายที่สุด Mission 21 อาจเป็นเส้นทางสู่ความยิ่งใหญ่หรือเป็นเพียงอีกหนึ่งนิยายที่ปีศาจแดงเขียนขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าสุดท้ายแล้วครับแมนยูเต็ดจะกลับมาทวงบัลลังก์หรือปล่อยให้มันเป็นอีกหนึ่งคำสัญญาลมๆแล้งๆคำตอบจะถูกเขียนขึ้นในอีก3ปีข้างหน้าครับมันจะถูกเขียนต่อหน้าแฟนบอลในสนามครับไม่ใช่เป็นแค่คำสวยหรูที่ถูกเขียนบนกระดาษเท่านั้นและนี่คือทั้งหมดของขอบสนาม INSIDE ครับหากดูแล้วชอบใจเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับขอบสนามด้วยนะจ๊ะ จุบุจุบุ